สวัสดีค่ะ มาแล้ววันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงมาในแนวของที่แบบว่าแตกต่างนิดนึงเพราะว่าสาวๆกับสำหรับสาวๆที่ให้หนิงเป็นโค้ชแล้วก็เขากำลังจะไปดงไปเดทกันนะคะไปทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้ว่านะคะการที่ไปทะเลเนี่ยจะใส่ชุดแบบไหนดีหนูยังไม่กล้าใส่ทูพีซกับพี่หนูยังไม่กล้าเปิดโน่นนี่นั่นคือสารพัดปัญหานะคะหนิงก็เลยวันนี้หนิงก็เลยจะหยิบยกชุดที่หนิงใช้ออกเดทนะคะออกเล่นทะเลอะไรเงี้ยออกไปทะเลนะคะกับสามีหนิงนะคะมาให้ดูว่าหนิงใส่อะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ใส่แล้วตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้วมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบว่า เขาเรียกอะไรรู้สึกอายเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะแบบใส่แต่ไม่รู้แนวทางหรือว่าใส่ <laughs> คือชีวิตฉันใส่แต่เสื้อ ไปทะเลก็คือกลัวแดดกลัวแดดกลัวดำอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่แต่เสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนิงวันนี้หนิงก็เลยจะเอามาเสนอ เอามาบอกวิธีเอามาเป็นแนวทางค่ะไม่ได้บอกว่าเป็นการเป็น standard นะเป็นแนวทางอาจจะคนอาจจะใช่คือแบบเอามาเป็นแบบคลิกทิกเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะไปมองหาดัดแปลง adapt เป็นอย่างอื่นได้อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรูปตรงนี้นะคะชุดที่ใส่ทั้งหมดเดี๋ยวหนิงจะให้ดูก่อนนะคะหลังจากนั้นหลังจากที่เสร็จเดี๋ยวหนิงจะรีวิวภาพที่หนิงใส่นะคะส่งไปให้ตัวดูย้อนหลังนะคะ ชุดนี้ ที่จะใส่คู่กันก็จะเป็นลักษณะเสื้อแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะแล้วก็ใส่คู่กับอะไรนะคะชุดเสื้อตัวนี้นะคะใส่เสื้อตัวนี้ใส่คู่กับ กางเกงขาสั้นได้นะคะบางคนอาจจะบอกมันอ้าวมันโป๊หรือเปล่าพี่มันมีซับในคือมันมีแบบเสื้อในยกทรงอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็ด้านข้างเป็นซิปข้างนะคะเป็นซิปข้างสามารถเปิดได้ก็คือเวลาเราใส่นะคะสำหรับคนเนี่ยใส่แล้วเราก็จะเปิดเข้าได้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยก็ปล่อยได้ค่ะนะก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแนวทางเป็นมุ้งมิ้งไม่โป๊มากสำหรับคนที่แบบว่าหนูไม่กล้าใส่ทูพีซค่ะพี่นะคะ เอาตัวนี้ได้นะคะใส่คู่กางเกงขาสั้นกางเกงยีนอะไรยังไงก็ได้นะคะมันก็จะน่ารักกุ้งกิ้งหรือว่าดัดแปลงนิดหน่อยพอตกกลางคืนมานะคะใส่แล้วปล่อยให้มันเย็น <laughs> ปล่อยให้มันแห้งไม่ใช่ปล่อยให้มันเย็นปล่อยให้มันแห้งนิดนึงนะคะแล้วตอนเย็นเราก็ใส่คู่กางเกงขาสั้นอีกสักตัวสีขาวเหมือนกันนะคะออกไปเดินชายหาดได้เหมือนกันนะคะมันก็ดูน่ารักกิ๊บกับราคาแพงไหมแพงไหมไม่แพงค่ะที่หนิงซื้อมานะคะหนิงซื้อมา ครั้งแรกรู้สึกหนิงซื้อมาอยู่ที่ ไม่แน่ใจว่า250หรือเปล่านะคะลองไปดูนะคะมันก็มีหลายแบบนะแต่ว่าหนิงชอบแบบนี้มีหลายแบบนะคะมีหลายแบบโอเคไหม ผ่านไปอันนี้หนิงเชื่อว่าสำหรับคนที่ไม่กล้าใส่ two piece นะคะ รอดนะคะสำหรับกางเกงขาสั้นนิดหน่อยนะคะขาสั้นกางเกงยีนขึ้นมา ทุกคนน่าจะมีแหละกางเกงยีนเนาะอาจจะสั้นสั้นน้อยสั้นมากแล้วแต่คุณนะคะแต่ถ้าใส่สั้นกางเกงยีนขาสั้นคือสั้นเลยแบบสั้นจุดเลยก็จะดูสวยนะคะหรือบางทีหนิงใส่คู่กับตัวนี้ค่ะ หนิงใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ คู่กับกางเกงตัวนี้ นะคะกางเกงตัวนี้ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใส่คู่กันได้นะคะมันก็จะมีตัวย่นตัวนี้นะคะคุณอยากจะให้มันสั้นเยอะคุณก็ดึงขึ้นมาดึงมาอย่างนี้ มันก็จะสั้นเยอะเห็นไหมมันก็จะสั้นแต่ถ้าคุณอยากจะให้มันยาว คุณไม่กล้าคุณก็ดึงลงมานะคะดึงลงมา มันก็จะเป็นกางเกงขาสั้นธรรมดา โอเคไหมอันนี้ตัวนี้ก็ผูกขึ้นไปได้นะคะก็ผูกแบบนี้ค่ะที่หนิงผูกเนาะก็จะผูกแบบนี้ เป็นแนวนี้โอเคไหม เนี่ยค่ะ เนาะก็เป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนหรือว่าโอ๊ยหนูผูกโบเป็นค่ะพี่ก็ผูกโบไปเพราะว่าหนิงไม่ค่อยผูกโบไม่ค่อยเป็นก็ผูกแบบธรรมดาแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้แบบธรรมดาก็จะดูกิ๊บเก๋นะคะดูแบบกิ๊บเก๋ดีเนาะโอเค รอดตัวนี้สำหรับคนไม่กล้าใส่คู่กันได้นะจ๊ะนะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะเดี๋ยวหนิงมีภาพให้ดูมีภาพของหนิงที่หนิงใส่ให้ดูนะคะแล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวค่อยไปดูหลังจากจบตัวนี้แล้วหนิงก็จะลงให้ดูนะอีกอันนึงสำหรับคนที่หนูอายที่สุดเลยพี่หนูอายที่สุดอันนี้หนิงจะไม่มีรูปให้ดูนะคะเพราะว่าหนิงเพิ่งซื้อมาจากที่นี่แล้วก็จะว่ากะจะเอามาใส่ที่นี่เนาะก็จะโชว์ให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ จะเป็นแขนยาวนะคะเป็นแขนยาวครูสำหรับคนที่ค่อยไม่โป๊แต่ว่ามันเน้นเซ็กซี่ตรงไหนคุณเซ็กซี่ตรงนี้จ้ะ ตรงนมเรานี่แหละจ้ะมันจะมีแบบนี้ นะคะ ป่องๆแบบนี้ แต่เก๋ค่ะหนิงบอกเลยเก๋นะคะก็จะเป็น body อย่างนี้ค่ะ คือเป็นชุด เต็มตัวคุณก็ไม่รู้สึกจะอายว่าอุ้ยฉันอ้วนอ้วนใส่ดีไหมคะชุดนี้รอดค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มั่นใจคุณอ้วนนะคะชุดนี้รอดหนิงบอกเลยนะคะอ่ะ ต่อ มีอีกชุดหนึ่งต่อค่ะต่อ <laughs> สำหรับคนที่ออกไปเดินชายหาดคนที่กล้าหน่อยจ้าคนที่กล้าฉันหุ่นดีฉันสวยฉันปังอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นทูพีซแบบนี้จ้าเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะเป็นคล้องข้างหลังนะคะก็จะเป็นสายแบบนี้แหละค่ะสายอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูค่ะ ก็จะเป็นสายแบบนี้นะคะสาย อันนี้เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะคะหนิงใส่แล้วนะคะ ก็จะมีแบบนี้ นะคะสายตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ผูกอ้อมข้างหลังผูกอ้อมข้างหลังนะคะผูกข้างหลังไปเดี๋ยวมีให้ดูนะคะมีให้ดูตัวนี้ก็สวยงามค่ะโอ้ยจะมันจะคือใส่ไงเถอะบอฟองน้ำเฉยๆจริงๆได้ใหญ่ นะคะอันนี้แล้วชุดมันล่ะชุดมันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกางเกงตัวนี้ แต่ ตัวนี้นะคะ อันนี้มันจะเก็บตูดเราหมดเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่ตูดหนูจะปิ้นหรือเปล่าเพราะว่าตูดหนูใหญ่มาก <laughs> ไม่กลัวค่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาจะเก็บก้นนะคะจะเป็นชุดเก็บก้นอันนี้จะเป็นสีสันน่ารักนะคะเก็บก้นเต็มเลยนะคะเก็บเต็ม เก็บก้นเต็มเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะแล้วตัวนี้ มันปิดถึงคนที่บอกว่าเอ้ยหนูพี่หนูมีหน้าท้องนิดๆตัวนี้จะเป็นปิดทรงสูงนะคะหน้าท้องสูงปิดได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเราจะพุงป่องพุงหนูห้อยพี่ไม่ต้องกลัวนะคะอันนี้ชุดแบบนี้นะคะลองไปหาดูชุดอย่างนี้นะคะ ที่บ้านเรามีนะแพงชุดไม่แพงแพงไหมพี่หนิงแพงไหมชุดนี้รู้สึกจะอยู่ที่590 590 599นะจำได้ว่า599นะคะชุดนี้นะคะเดี๋ยวจะมีรูปลงให้ดูนะคะหลังจากนี้แล้วนะคะแล้วหนิงก็จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคนไหนที่บอกว่า เป็นไอเดียสามชุดที่หนิงมีให้เป็นไอเดียนะคะคุณอาจจะไปมองเฮ้ยปังว่าเดินแล้วเจอแบบนี้หนูอาจจะเจออีกทิกหนึ่งที่ร้านอาจจะมีเจ็บแจ่มๆคุณก็ไปดูได้นะคะเดี๋ยวจะลงภาพนะคะลงภาพที่ ตัวหนิงเนี่ยใส่แล้วก็เอาให้คุณลงให้ดูนะคะหลังจากตรงนี้คนที่ให้หนิงนะคะ อยากจะให้บอกว่าภาพทุกภาพที่หนิงใส่มานะคะมันอาจจะเป็นภาพที่แบบว่าบางคนอาจจะแบบว่าบอกว่าโอ๊ยทำไมพี่หนิงใส่แล้วแบบดูปิ้นจะเป็นบางช่วงที่หนิงอ้วนนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลังจากที่ดูรูปกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็คงจะมีไอเดียแจ่มๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่านางแบบอาจจะดูแบบว่าไม่สวยเท่าไหร่หุ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็ขออภัยคนที่ไหนที่อยากจะให้ ไม่รู้ที่ว่าจะเข้าช่องหนิงยังไงนะคะจะมีตัวกด Subscribe ที่เป็นรูปหนิงข้างล่างนะคะข้างบนช่วงนี้นะคะตัวนี้นะคะกดได้เลยนะคะกดเข้าไปปุ๊บนะคะตรงหลังนี้มันจะเป็นตัวกด Subscribe หนิงก่อนเวลานะคะเวลาที่หนิงอัปโหลดวิดีโอคุณจะได้ไม่พลาดนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องที่หนิงทำไว้แล้วคุณก็เข้าไปดูได้นะคะในแนวทางในการเรียนแชทในการที่หนิงมีไอเดียต่างๆแชร์ความ ที่ประสบการณ์หนิงต่างๆนะคะ บอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างของหนิงที่หนิงทำไม่ได้เป็น standard คุณสามารถไป adapt สีไป adapt แบบไป adapt รุ่นได้หมดเลยนะคะ คนไหนที่บอกว่าพี่หนูสนใจที่จะให้พี่เป็นโค้ชให้หนูค่ะ หนูอยากสำเร็จก็ติดต่อมาได้ที่ ID Line 2515 NING นะคะ ก็จะลงข้างล่างให้ แล้วก็คนที่อยากจะเรียนภาษาเรียนแชทวันเสาร์นี้อย่าลืมวันเสาร์นี้นะคะ หนิงจะทำสอนแชทสำหรับคำโดนๆทักทายหนุ่มตอนเช้า ใครที่อยากได้ตามได้เลยนะคะ วันเสาร์นี้ก็เข้ามาทักที่ไลน์หนิงเพื่อจะเข้าห้องเรียนแชทนะคะ ราคาไม่แพงเหมือนกันค่ะ ราคาเท่าเดิมกับงวดที่แล้วนะคะ หนิงให้เต็มที่นะคะ ถ้าคุณอยากสำเร็จอยากจะเดินสายเดียวกันกับหนิงนะคะ แล้วก็จะมีความสำเร็จด้วยกัน ก็ทักมาได้ที่ ID Line 2515 NING อย่าลืมกด Subscribe ที่หนิงส่งไว้ตรงนี้เป็นรูปหนิงนะคะ เป็นรูปหนิงตรงนี้ตัวกลมๆนะคะ กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ